สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์ The Whole Truth ปริศนารูหลอนนะครับภาพยนตร์ Original Content ของ Netflix นะครับที่เป็นหนังไทยเรื่องล่าสุด ซึ่งกำกับโดยผู้กำกับไทยชื่อดังครับคุณวิศิษฏ์ ศาสนเที่ยง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นการร่วมมือระหว่าง Netflix นะครับแล้วก็ Transformation Film ถ้าใครที่ชอบดูหนังไทยนะครับอาจจะคุ้นชื่อกับคุณวิศิษฏ์ ศาสนเที่ยงนะฮะเขาเป็นผู้กำกับชื่อดังครับเขาทำเรื่องฟ้าทลายโจรหมานครนะครับเป็นชู้กับผีซึ่ง สาม เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้กับเขาเลย The Whole Truth นะครับเขียนบทโดยคุณอภิเษกจิรัฐเนตรวงศ์นะครับซึ่งจากที่ผมอ่านบทสัมภาษณ์ของคุณวิศิษฏ์ ศาสนเที่ยงนะครับเขาบอกว่า ทาง Netflix มีบทมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถามแก่คุณวิศิษฏ์นะครับว่าคุณต้องการกำกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับซึ่งคุณวิศิษฏ์ก็สนใจแล้วก็ตบปากรับคำมากำกับเรื่องนี้ครับแล้วก็เอาบทนะครับที่มีโครงมาตั้งแต่แรกอะเอามาแบบ develop มาปรับปรุงมาพัฒนามาเน้นในบางจุดให้มันสนุกมากขึ้นมีอรรถรสที่มากขึ้น ซึ่งผมดูใน end credit นะครับมีผู้ร่วมเขียนบทหลายคนมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้แต่โครงเรื่องหลักๆนะครับมาจากคุณอภิเษก The Whole Truth นะครับว่าด้วยเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะมีลูกสองคนลูกชายกับลูกสาวนะครับที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แต่ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับแม่เขาครับแม่เขาเกิดอุบัติเหตุครับทำให้ต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปสักพักหนึ่ง ทีนี้ครับคุณตาคุณยายที่เด็กๆอ่ะไม่เคยเจอหน้ามาก่อนเลยในชีวิตครับก็มารับไปอยู่ด้วย ในช่วงที่แม่ของเขายังป่วยนะครับยังเป็นเจ้าหญิงนิทราไม่ได้สติอยู่ ก็ไปอยู่บ้านตายายให้ตายายช่วยดูแลนะครับแล้วพี่น้องสองคนนี้ครับก็ไปเจอเรื่องราวแปลกๆนะครับแล้วก็พร้อมรูปริศนาในบ้านของคุณตาคุณยาย แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับเขาทั้งสองก็เริ่มแบบไขปริศนาไปเรื่อยๆว่ารูนี้มันคือรูอะไร มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ซึ่งคุณวิศิษฏ์นะครับได้บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นแนว suspense คอยแบบลุ้นระทึกต้องใจจดใจจ่อกับตัวหนังนะครับว่าสุดท้ายแล้วปริศนาที่มันซ่อนอยู่มันคืออะไรนะครับให้คนดูลุ้นไปตามใจจดใจจ่อไปตามกับหนัง แล้วมันก็มีความดราม่าใน part ของครอบครัวมาเป็นอีกหนึ่งส่วนของเรื่องนี้ด้วย ต้องบอกเลยนะครับเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะครับเพราะเรื่องมันน่าสนใจ การหยิบยก ทฤษฎีรูหนอนนะครับซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันเป็นทฤษฎีของไอน์สไตน์ ผมไปนั่งอ่านแล้วผมก็ยังแบบงงๆอยู่เหมือนกันนะครับมันเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการข้ามมิติของเวลาครับซึ่งหนังเรื่องนี้ก็หยิบยกขึ้นมาใช้นะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่อันนี้เป็นส่วนที่ผมค่อนข้างชอบนะครับคือการหยิบยกประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความจริงขึ้นมาพูดแล้วก็นำประเด็นเกี่ยวกับความจริงครับมาเล่าเรื่องมาตั้งคำถามกับคนดูเรื่องนี้ผมบอกได้เลยครับงานภาพดีมาก ภาพสวย production ดีจัดไฟสวยซึ่งก็ตรงกับบทสัมภาษณ์ของคุณวิศิษฏ์ครับคุณวิศิษฏ์เป็นคนที่เน้นในเรื่องงานภาพ มากๆ ผมเคยดูคุณวิศิษฏ์ให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าหนังของเขาจะเน้นที่งานภาพเป็นสัดส่วนใหญ่เลย เขาให้ความสำคัญมากกว่าตัวบท หรือว่าตัวนักแสดงด้วยซ้ำนะครับ เพราะหลักการคิดของเขาก็คือภาพยนตร์ครับ คำว่าภาพมันต้องมาก่อน ภาพมันต้องดีที่สุด องค์ประกอบ การจัดไฟครับ การ grading ทุกๆอย่างครับที่เป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับภาพเขาจะให้ priority หรือความสำคัญเป็นลำดับแรกเลย ซึ่ง The Whole Truth นะครับก็ทำให้เราเห็นอย่างนั้นจริงๆครับ งานภาพเป็นสิ่งอะไรที่ ค่อนข้างจะพิเศษมากๆ ทำออกมาได้ดี ทำออกมาได้สวย อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นข้อดีของเรื่องนี้ก็คือนักแสดงครับ จากที่คุณเห็นในโปสเตอร์นะครับ จะมีปันปัน มีน้องแม็กนะครับ มีคุณก้อย ทาริกานะครับคุณสมภพนะครับ ซึ่งแต่ละคนบอกเลยครับ เป็นนักแสดงมืออาชีพ เรื่องฝีไม้ลายมือนี่ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะปันปันนะครับ แล้วก็กับหนังประเภทนี้ผมบอกได้เลยว่าเราไม่ต้องห่วงกับการแสดงของเธอเลย ซึ่งพอได้ดูก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ การแสดงของเธอดีมาก เรียกได้ว่าการแสดงของปันปันนะครับ เป็นตัวแบกของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ อย่างที่ผมบอกครับ นักแสดงแสดงดีทุกคน แต่ว่าการแสดงอ่ะ การดีไซน์การแสดงออกมามันดูแปลกๆ มันดูผมว่ามันยังไงก็ไม่รู้อะครับ จะจะบอกว่า over acting ไหมก็ไม่ขนาดนั้น คือมัน มันดูแบบดูแข็งๆยังไงก็ไม่รู้ครับ ทั้งที่ skill ของนักแสดงแต่ละคนน่ะก็แบบดีมากๆ ผมว่าการดีไซน์การแสดงของผู้กำกับอ่ะมันทำให้ มันดูออกมาเหมือนเล่นแข็งนะครับ ทั้งที่ แต่ละคนน่ะแสดงดีนะ แต่ว่าการแสดงมันออกมาดูแปลกๆอ่ะแล้วอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเรื่องนี้ไอเดียดีพล็อตมันดีพล็อตมันน่าสนใจมากๆ แต่ว่าการนำเสนอมันนำเสนอออกมาได้ไม่จัดจ้านเท่าที่ควร คือมันไม่บิวอารมณ์ให้คนดูมีอารมณ์แบบรู้สึกร่วมได้มากเท่าที่ควรนะครับ มันควรจะสนุกกว่านี้ มันควรจะจัดจ้าน มันควรจะถึงเครื่องให้มากกว่านี้ คือสำหรับผมนะครับ ผมว่าการนำเสนอของเรื่องนี้มันยังทำได้แบบรสชาติอ่อนไปหน่อย อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้สึก แล้วมันก็เห็นได้ชัดเจนมากๆ คือบทพูดของนักแสดงแต่ละคนนะครับ มันดูประดิษฐ์มากๆเลย มันดูไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะบทคุณตาครับที่เป็นอดีตนายตำรวจอะ มันมีช่วงหนึ่งครับที่เขาเหมือนเขาโวยวายในโรงพักมั้งครับ เขาคุยกับนายตำรวจที่เป็นแบบลูกน้องเก่า ลองสังเกตไดอะล็อกการพูดของเขาครับ ฉากที่เขากำลังระเบิดอารมณ์กำลังโมโหอะผมว่าอันนั้นน่ะมันดูแบบ ไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูยัดเยียดเกินไปหน่อยมากๆเลย ไม่เพียงแต่บทคุณตาครับ ผมว่าบทของนักแสดงคนอื่นมันก็ดูแบบ ประดิษฐ์เกินไปหน่อยอ่ะมันดูไม่เป็นธรรมชาติเอาซะเลย อีกข้อหนึ่งนะครับผมว่าหนังมันยาวเกินไป มันดูยืดจนเกินไป ทั้งที่ในหนังมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เยอะขนาดนั้นนะครับ คือผมว่ามันจะไปเริ่มพีคจริงๆอ่ะตอนช่วงใกล้จะจบ ช่วงที่เฉลยปมอะไรต่างๆแล้ว ซึ่งผมว่าหนังมันทำให้กระชับกว่านี้ได้นะครับ คือมันดูแบบยืดเกินไปหน่อย แล้ว part ที่เกี่ยวกับเชียร์ลีดเดอร์ผมว่า มันไม่ได้มีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องเลย มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับฉากเนี้ย เป็นฉากที่ปันปันจับได้ว่าเพื่อนของตัวเองอะแอบถ่ายตัวเองตอนตัวเองอาบน้ำเปลี่ยนชุดที่โรงเรียน ซึ่งตอนแรกที่ผมดูผมก็คิดว่าเออมันก็อาจจะแค่แบบ อิจฉาเพื่อนหรือเปล่า คือเขาสร้าง character ตัวปันปันให้เป็นแบบ perfectionist อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เป็นซีนอารมณ์ระหว่างปันปันกับเพื่อนของเขาที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมครับ แล้วมันจบประโยคด้วยคำว่า อันนี้ผมจำคำพูดที่ชัดๆไม่ได้นะครับ เหมือนพูดประมาณว่า คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นนักเหรอ ก็ไม่เห็นหัวคนอื่นอยู่แล้วนี่ ซึ่งผมงงเลยว่าปันปันไปทำอะไรให้กับเพื่อนคนนี้เขาถึงมาด่าอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเรื่องไม่มีเล่าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เลยครับ แล้วอยู่ดีก็ยกเรื่องนี้มาด่า ซึ่งผมงงว่ามันคือความอิจฉาหรือว่าปันปันมีนิสัยอะไรที่ไม่ดี นะครับ ผมก็งงในจุดนี้ ผมเลยคิดว่า part เนี้ยมันไม่น่าจะใส่มาสักเท่าไหร่ มันทำให้หนังมันยืดยาวแล้วมันก็ ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเนื้อเรื่องหลักเลย ถ้าคุณมาดูหนังเรื่องนี้แล้วคุณต้องการบรรยากาศที่หลอนที่น่ากลัว ผมว่าคุณไปดูเรื่องอื่นดีกว่าครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า บรรยากาศอะไรต่างๆที่หนังมันบิวมา มันไม่ทำให้ผมรู้สึกกลัวเลย ซึ่งในมุมผมนะครับผมคิดว่าตัวผู้กำกับอาจจะไม่ได้เน้นในแบบซีนความน่ากลัวความหลอนอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เขาอาจจะใช้ซีนความหลอนหรือเกี่ยวกับผีอะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือในการ สื่อสารใน message ที่เขาต้องการจะสื่อซะมากกว่า คือผมดูผมรู้เลยว่าเขาไม่แน่ใจนะครับ แต่ในมุมผมอะผมคิดว่าเขาไม่ได้เน้นในเรื่อง ความหลอนความน่ากลัวของผีอะไรพวกนี้ เขาน่าจะเน้น message เกี่ยวกับหนังที่เขาต้องการจะสื่อซะมากกว่า โดยใช้เรื่องผีเรื่องเร้นลับอะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือในการเล่า แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมว่าทุกคนเห็นได้ชัดเจนนะ อันนี้คือ ซี จี ไม่สมจริงเลย ซี จี ดูไม่เนียนเอามากๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณของหนังนะครับ เพราะว่า ซี จี มันก็ใช้ทุนสูงเหมือนกัน จากที่ผมไปอ่านบทสัมภาษณ์ครับ ตัว หน้าของผีครับที่มันดูแบบปูดโปน คืออันนั้นก็เป็น ซี จี ครับ ซึ่งปกติหนังทั่วไปเขาสามารถแต่งเป็นเอฟเฟกต์ได้นะครับ แต่คุณวิศิษฏ์รู้สึกว่ามันเป็นการที่เสียเวลามากเกินไป แล้วมันทำให้เกิดความล่าช้าในการถ่ายทำด้วย เขาก็เลยใช้ ซี จี ในการแก้ปัญหาครับ พวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆบนหน้าอย่างเงี้ยเป็น ซี จี หมดเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าผีในเรื่องนี้ครับ มันมีความแบบแฟนตาซีอ่ะมันดูแบบแฟนตาซีแบบชัดเจนมากๆ มันไม่ใช่ ซี จี ที่ทำให้เนียนทำให้สมจริงนะครับ ถ้าคุณนึกไม่ออกคุณลองนึกถึงหนังเรื่อง Body ศพสิบเก้าอ่ะ มันเป็น ซี จี ในแนวนั้นเลยครับ มันไม่ได้สมจริงแล้วมันก็มีความแบบ แฟนตาซีมีความแบบไซไฟดูแบบล้ำดูเหนือจริงมากๆ The Whole Truth นะครับผมว่าลายเซ็นเขาชัดเจนมากๆนะถึงคุณวิศิษฏ์จะไม่ได้แบบ เขียนเรื่องเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเอาโครงเรื่องของคนอื่นมาแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขอะไรนิดหน่อยแต่ว่าลายเซ็นเขาก็ยังชัดเจนอยู่มากๆคือผมว่านะครับหนังของคุณวิศิษฏ์อ่ะมันไม่ใช่หนังที่คนทั่วไปสามารถดูได้ง่ายขนาดนั้น บางคนถ้าชอบก็อาจจะชอบไปเลยหรือว่าถ้าไม่ชอบก็อาจจะเกลียดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนังที่ผ่านมาของแกก็เป็นแนวที่ค่อนข้างเฉพาะตัวเหมือนกัน มันออกไปแนวทางแบบหนังอาร์ตอะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำซึ่งบางเรื่องนะครับ ขาดทุนไม่พอแกยังควักเงินตัวเองอะสร้างหนังอีกคือแบบด้วยความอยากทำล้วนๆเนี่ย คือจากที่ผมไปดูบทสัมภาษณ์ของแกนะครับคือแกก็อยากได้เงินแหละแต่ว่า มันไม่ได้เงินนะครับ แต่ว่าความอยากทำของแกครับบางเรื่องแกยอมควักเงินตัวเองเลยเพื่อให้ได้ทำซึ่งก่อนที่หนังเรื่อง The Whole Truth จะฉายนะครับก็มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นแล้วว่าพล็อตเรื่องอะไรต่างๆนานามันเหมือนเรื่อง The Visit จังเลยซึ่ง The Visit นะครับเป็นหนังของคุณ M. Night นะครับเป็นแนวแบบพล็อตเรื่องใกล้ๆกันเลย The Visit ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับที่ พาลูกตัวเองนะครับ ลูกทั้งสองคนลูกชายกับลูกสาวลูกสาวก็เป็นพี่สาวนะครับลูกชายก็เป็นน้องชายซึ่งเหมือนกันเลยอันเนี้ย คือเอาลูกทั้งสองคนไปอยู่กับตายายที่ ตัวเด็กเองอ่ะไม่เคยเจอหน้าของทั้งสองมาก่อนเลยพล็อตเรื่องสองเรื่องนี้จะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าพอดูจริงๆอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะสิ่งที่ต้องการจะสื่อแล้วก็วิธีการถ่ายทอดก็ไม่เหมือนกันเลย The Visit เป็นแนวแบบ Found Footage Mockumentary ครับในเรื่องลูกสาวเขาถ่ายทำสารคดีแต่ถ้าเทียบกันนะครับถ้าคุณต้องการความหลอนความน่ากลัวของบรรยากาศอะผมยกให้ The Visit ทำได้ดีกว่า ทำได้ดีกว่าเยอะมากเลยถ้าเราเอากันที่สารที่หนังต้องการจะสื่อผมว่าไม่ได้เหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะต่างกันที่ในเรื่อง The Visit ไม่มีเรื่องรูครับรูปริศนาแต่ก็ผมว่ามันมีพล็อตเรื่องที่อยู่ใน category เดียวกันคือมันคล้ายๆกันอย่างเงี้ย แต่พอ detail ดูเข้าจริงๆไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามถึงความน่ากลัว ความลุ้นระทึกอะไรพวกเนี้ยคือ The Visit ทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนมากๆแต่ถ้าเป็นเรื่องประเด็นซับซ้อนนะครับประเด็นเกี่ยวกับสังคมครอบครัวแล้วก็ประเด็นที่หนังต้องการให้เราตั้งคำถามผมว่า The Whole Truth ทำได้ดีกว่าหรือพูดง่ายๆ The The Whole Truth มันมีสารมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าก็แล้วแต่ชอบเลยครับมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นอีกหนึ่งสิ่งนะครับเป็น detail เล็กๆนะครับแต่ว่ามันเห็นได้ชัดก็คือในฉากที่ ปันปันกำลังจะนอนนะครับคือแบบอยู่ในห้องนอนกำลังจะหลับแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าปากของเขาคือแดงแจ๋แล้วก็มันวาวมากๆเลย มันเลยทำให้รู้สึกแบบติดขัดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็น ประเด็นหลักแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นบทวิเคราะห์นะครับประเด็นต่างๆของเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งผมขออนุญาตอ่านนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวแล้วก็เยอะเหมือนกันอย่างแรกนะครับเป็นคำพูดของปันปันที่เปิดมาตอนต้นเรื่องแล้วก็ท้ายเรื่องนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับมันจะมีเทคคำพูดที่ขึ้นก่อนปันปันจะพูดสามสิ่งในโลกที่ไม่อาจซ่อนเร้นก็จะมีดวงจันทร์ดวงตะวันแล้วก็ความจริงซึ่งผมว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่หนังต้องการจะสื่อก็คือความจริง ความจริงที่ ครอบครัวพยายามปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้พยายามไม่ให้ เด็กๆทั้งสองคนอ่ะทราบเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อ่ะเด็กไม่ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกแล้วข้อความที่ปันปันพูดนะครับในช่วงต้นเรื่องและก็ท้ายเรื่องเขาพูดว่าความจริงบางครั้งก็เหมือนรูสีดำเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในความมืด มันอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเพียงแต่เรามองไม่เห็น แต่ทันทีที่แสงสว่างสาดส่องไปถึงมันจะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนจนเราตกใจว่ามันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันอันนี้ก็คือชัดเจนครับหนังใช้รูนะครับ เป็นเชิงสัญญานะครับแทนความจริง รูก็คือความจริงนั่นเองที่ผู้ใหญ่พยายามทำเหมือนกับมันไม่มีอยู่จริงนะครับพยายามทำเป็นมองไม่เห็น แต่ว่าเด็กๆเขาเห็นครับเพราะว่าความจริงมันก็คือความจริงครับถึงคุณจะเอาอะไรไปปิดทับมันไปซ่อนมันมันก็ยังอยู่ เปรียบเสมือนรูที่อยู่ในบ้านหลังนั้นครับอีกประเด็นคือความจริงครับความจริงที่เราเลือกที่จะเชื่อ กับความจริงที่มันจริงแท้จริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันก็ได้นะครับเราทุกคนครับเราจะมีความ bias เล็กๆอยู่แล้วเราจะเลือกเชื่อสิ่งที่เราอยากจะเชื่อครับ ทั้งที่ มันอาจจะไม่ตรงกับความจริงที่เป็นความจริงแท้ๆก็ได้อีกประเด็นครับที่เป็นผมว่าเป็นประเด็นที่เราเห็นได้ชัดเจนในหนังเรื่องนี้นะครับก็คือพ่อแม่รังแกฉันพ่อแม่จะคิดว่าสิ่งที่เขามอบให้กับลูกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ในบางทีนะครับสิ่งนั้น มันอาจจะเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุดสำหรับลูกก็ได้พ่อแม่คิดว่าการทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะให้กับลูกมันอาจจะเป็นเรื่องดีแต่คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ครับเขามองแค่ในมุมตัวเองเขาไม่ได้ถามลูก เขาไม่ได้ถามคนอื่นที่อยู่รอบข้าง เขาคิดแค่ในมุมของเขาว่าสิ่งที่ฉันทำแบบนี้นะมันเป็นเรื่องดีอีกประเด็นคือการปิดบังความจริงแก่เด็กครับเราจะเห็นได้เลยว่าในเรื่องอ่ะทั้งตาทั้งยายพยายามมีพิรุธครับพยายามปกปิดความจริงอะไรบางอย่างแก่เด็กทั้งสอง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับบริบทสังคมไทยผมว่ามันก็พอจะเปรียบเทียบได้นะครับว่า มันมีบางสิ่งครับที่ ผู้ใหญ่ พยายามปิดไม่ให้เรารู้ครับแต่ด้วยเทคโนโลยีนะครับทุกวันนี้ครับข้อมูลทุกๆอย่างอะเด็กสามารถค้นหาได้ทันทีผ่านทางอินเทอร์เน็ต เขามีอินเทอร์เน็ตครับเขามีสมาร์ทโฟนมีคอมพิวเตอร์เขาสามารถสืบค้นข้อมูลพวกนั้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นความลับอะไรต่างๆอ่ะผู้ใหญ่ไม่สามารถปิดเด็กสมัยนี้ได้แล้วนะครับ ยิ่งปิด เด็กก็ยิ่งอยากรู้ครับยิ่งอยากหาความจริงนั้นอีกหนึ่งประเด็นนะครับสิ่งที่เรารู้อาจเป็นเสี้ยวหนึ่งของความจริงประเด็นนี้ก็เป็นอะไรที่น่าขบคิดกันต่อนะครับ ว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เราเคยรู้อ่ะ มันเป็นความจริงทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการบิดเบือนให้เราเชื่อแบบเข้าใจผิดไปหรือเปล่านะครับมันอาจทำให้เรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าเราควรเชื่อสิ่งนั้นจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าหรือเราควรเผื่อใจไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อหรือว่าปักใจอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวรอให้รู้ให้ครบรอบให้รอบด้านก่อน เราค่อยปักใจเชื่อสิ่งนั้นจริงๆซึ่งการที่เรารู้อะไรแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับมันอาจจะส่ง ผลกระทบกับอีกคนนึงหรือกับอีกสิ่งหนึ่งแบบมหาศาลเลยก็ได้ The Whole Truth นะครับก็ยังมีการเสียดสีสังคมนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ของคุณวิศิษฏ์ ศาสนเที่ยงนะครับที่เขาชอบใส่ประเด็น ความเหลื่อมล้ำประเด็นของสังคมเข้ามาในหนังของเขาอยู่เสมอคุณตาที่เป็นพ่อของแม่เขาเป็นนายตำรวจเก่าครับซึ่งในเรื่องอ่ะคุณนิโคที่เป็นลูกอ่ะเขาถูกคนเมาอ่ะเมาแล้วขับทำให้เขาต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วคุณพ่อของคุณนิโคครับที่เป็นคุณตาในเรื่องเขาเป็นนายตำรวจเก่าครับเขาก็มา ตามสืบความคืบหน้าคดีของลูกสาวเขาเขาให้ลูกน้องเก่าครับที่เป็นตำรวจอยู่ช่วยสืบให้แล้วก็ไปพบว่าเจ้าของรถคันนั้นเนี่ยเป็นลูกเจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วครับเขาเลือกใช้วิธีศาลเตี้ยเขาใช้วิธีการศาลเตี้ยในการตัดสินคนอื่นครับซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าขนาดตัวเขาครับที่เป็นนายตำรวจเก่านะครับเขายังไม่เชื่อในขบวนการยุติธรรมของไทยเลยซึ่งผมว่าแรงจูงใจหรือมูลเหตุที่เขาทำแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าเขารู้ครับเขาเป็นนายตำรวจเก่าเขาย่อมรู้ว่าภายในอ่ะ มันเน่าเฟะมันเป็นยังไงบ้างคนรวยมีสิทธิ์เสมอ คนรวยจะได้ privilege ที่เหนือกว่าคนอื่นเสมอ ซึ่งในเรื่องคือเขารู้ครับเขารู้ว่าข้างในเป็นอย่างนั้นเขาเลยเลือกใช้วิธีการศาลเตี้ยในการตัดสินคนอื่น เขาเลือกแบบจัดการด้วยวิธีของเขาเองซึ่งมันก็เป็นการเสียดสี ขบวนการยุติธรรมของไทยนะครับตำรวจไทยอะไรต่างๆพวกนี้คือพูดง่ายๆคือมันสะท้อนให้เห็นว่าขบวนการยุติธรรมแล้วก็ตำรวจของไทยอ่ะไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้ในยุคนี้คือแค่คุณรวยคุณมีตังค์คุณก็รอดคดีแล้วอันนี้คือสิ่งที่หนังต้องการจะสื่อนะครับแล้วก็เสียดสีออกมาสำหรับคะแนนนะครับผมให้คะแนนเจ็ดเต็มสิบซึ่งหลายๆท่านที่ดูนะครับก็มีเสียงที่แตกต่างกันพอสมควร บางคนก็ให้น้อยมากนะครับ บางคนก็ชอบมาก ซึ่งสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบนะครับมันก็มีแบบจุดอ่อนหรือว่าแผลของหนังที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าด้วยสารที่หนังต้องการจะสื่อครับ วิธีการนำเสนอที่มันดูมีชั้นเชิงมีมิติ แต่ถึงมันจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่สำหรับผมผมก็ถือว่ามันเป็น หนังที่ผมค่อนข้างจะชอบมากพอสมควรเลยนะฮะ คือมันยังทำได้ไม่แซ่บเท่าที่ควร มันยังทำได้ไม่ถึงเท่าที่ควรอ่ะ แต่โดยรวมอะไรต่างๆอ่ะผมว่ามันดีเลย บางสิ่งมันยังดูแบบขาดขานเกินเกินไปอยู่นะครับ แต่ถ้านับในองค์ประกอบอะไรต่างๆอ่ะแล้วก็สารที่มันต้องการจะสื่อผมชอบนะ ก็สำหรับท่านไหนที่ดูแล้วนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ในคลิปผมนะครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ มาพูดคุยกัน คุณชอบเรื่องนี้ไหม คุณมีความรู้สึก คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ ก็ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ